เป็นนู้นคนพี่น้องเนาะการไปเห็นเจ้าฟ้อนวงแล้วเพราะว่าเจ้ามีสามห้าน้องนี่การออกมาบรรนนึการเป็นนองอีกท่านได้เห็นทุกอย่างเนะาะจากความละเอียดแล้วครับเจ้าก็ชิมว่าลลายกันท่านสามารถติดตามได้นีคลิปที่หนึ่งที่สองเนาะขัดเจ้าก็บอกละเอียดแล้วแต่ที่แปลกับเจ้ากระชับแต่ก็มันชื่นเนาะอันนั้น so I want to tell a n y t h i n g about this temple about t h i year okay you can look back at the เอ่อ uh, my first clip หรื second clip นะโอเค from last night my first day here and uh, the clip this morning yeah when the the, the rain or storm coming yeah you you can look at that on that clip with other people โอเคนับเป็น้องเนาะขัดเจ้าชิบะบันยัณบรรย่าไหลนะไม่ได้ใส่ขัดเจ้าชิบะเจนคลิปเอ่อวิดีโอเนาะอ่อบางทีชิบะม่เสียงแด่นเนาะมาณนี้พี่น้องเลยนี่แหละ ถ้านะจะเบิ้งนหนาละเอียดเนาะล้วความจะแจ้งกันเป็นว่าับที่ตามในคลิปที่หนึ่งที่สองหรือที่สามเนาะประมาณนี้ยังยังมีีอกเนิดนึงเนาะต่อไปสบายดีเดี๋ยวบอกคนล่าเขาเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี่น้อยก็บงูจักจัาวแล้วเห็นกันสบายดีแล้วเนาะกับเจ้าปุตตินะครับปุตตีกับเจ้าเนาะกับเอกเอกเย็นหู้ทราบซึ่งกับปัญหาสังคมกุณลาเข้ามาหลายแล้วเนาะ ถิ่นร้อยตะกี้ในข้า,าวโพดนแกนัน้นมันะประเภทนี้ของเราเนาะนี่เขาเจ้าชนใจหลายแล้วประมาณน,นี้แต่พี่น้องเด้อขับเจ้ากรรมวนวนว,น,ว,น,วนไปเนาะแต่ข่าวลูกหลานแต่ข้าลูกหลานพี่น้องเด้อคนคน,นบ้านมันชั้นหลวงนเนาะบ้ามันชันหลวง แ็ว่าเ้ใดมาบุญจนิสซีนี่ปคือคือคือวิวเมืองล้วเนาะกับเั่มาฟรีโบโรย์ if you come to the freeboro you feel like you were love that's what it s a y e have t h r e นี่ย t h e I won't explain anything. If you want to know about this, uh, this story, uh, you can uh, look back at my first clip, second grade, okay? Or third grade. ทีีฝนิโต๊เนาะเราฝนินต๊แลก็เป็นซาบเปยในพี่น้นองเนอทายก็ไปกันมาในหลน่เนาะแลบะบท่านเห็นคนห,หลายหลายีพี่น้องหลายนีเดินมัน็มนแคบจะเดินก่วงเลยดีเลยเจ้ายางสมร,รอบอีกแล้วหันใจแล้ว

ขนดละขึ้นปีโปโอเคขึ้นอย่าิหกเดี๋ยวคชนห้าตส,ส,สามเมื่อเก็บัอยแล้วนอกหาตัคุณหมือนคุณน จะว่าไหคนยางบลไหลคนยางบลาไนี่มันมิเตโคนลาคนไทยเพีนน้องอมันมิเตโคนลาคนไทยขุนเทมยนเนาะเจ้าของอ่ะะปีใหม่เนาะมันโคทุกชาตินนี่เด้บอกแต่ว่าปีใหม่แล้วนี่ก่วงข่วงเลยยูนิการเนาะก่วงข่วงไปคนตัางชาติของหลายลเนาะเนียนยั่วะปีใหม่แล้วปีใหม่ไทยปีใหม่ขเขมรนพร้อมกันเนาะ จาวันนี้ปีใหม่ล้วนี่คนหู้จะกลายเถอพี่น้องเนอะปีใหม่ล้วเพวราะว่าหลายๆรับกระดังเนาะแล้วคนต่งางชาติก็หู้หู้ไหลประมาณนี้ลูเก็ยูครับพวเก็บขี้เงียบเก็บขี้เงียบพี่น้องเนาะเก็บตลอดขี้เงียบนะๆๆ จนบวไหวเลยเนาะเมื่อเดียวพอจะกระแจ้งคนเนาะจะกระแจ้งคนเมดเนาะคนมาศา พี่รับเจลมมอขอบเจ้าได้บัลลางา์นแตแกเ็บเกบับกันการทำความสาะอาดเนาะอยู่ตะลบัดเนาะอล้วก็แจน,นะนนี่เองนะแจนไี่น้อง ลาเจ้าก็ได้ได้กับปี้หลกในนองเนอได้ค่าเก็บเข้าอ่าคนกินเข้าพุงสิบห้าจังหวะเ้าว่าแล้วเนาะกว่าคาเต้นกับเจ้าก่อบ่หไหลเออเจ้าคาเต้นแขงแต่ทวิ่เต้นอีสามล้อเดล่าวิเต้นกับขาเศราของวัดกับห้าล้อเดล่าเนาะดีแค่เราเต้นเองหรอ ได้จห้ที่ริการทุกคนนังสังขารและขาพเจ้าก็บิบัามท้ายกับคนสังขารเนาะขาพเจ้าก็มาเข็นลูกหลานเขาเนาะประมาณนี้ตอนนั้นขับเจ้าขอพิจินี่เนาะเป็นคลิปสั้นแตจะเล่นตวไร่คาเหีนเป็นอาจารย์เป็น้กินเน้องคเป็นิหน้าเแลปกดัไคำมันอ่ Subscribe เป็น Bell p l ที่ในคลิป Next clip อีสาพ แล้วทฤษฎีสูงด้านส่นหน,น,นึ่นงนั่งสังขารนั่งสังขารว่าพิสลาวนี่แย่คอนเทสต์โอเคบายบายชิคกี้พายคลิปบายบาย